ถ้าวันนี้พวกมึงท้อจะไปต่อยังไง ถ้าไม่รู้วันนี้กูจะมาเล่าให้ฟังถึง เจ็ด วิธีที่ทำให้มีแรงใจไปต่อ ข้อหนึ่ง ขอให้มึงนึกถึงวันแรกที่เริ่มต้น ยามที่รู้สึกท้อให้กลับไปคิดถึงตอนแรกที่มึงได้เริ่มต้น ว่าเริ่มต้นทำสิ่งนี้ไปเพื่ออะไร ข้อสอง มึงอย่าคาดหวังถึงผลลัพธ์เร็วเกินไป การเดินตามเป้าหมายนั้นเปรียบเสมือนการปลูกต้นไม้ ต้องรู้จักรอคอย ข้อสาม ลองเปลี่ยนบรรยากาศ เปลี่ยนวิธีการใช้ชีวิตใหม่ๆบ้าง ลดความจำเจ แล้วไอเดียใหม่ๆจะเกิดขึ้น สี่ มึงลองจัดตารางชีวิตใหม่ให้สมดุล การท้อไม่ใช่แค่เหนื่อย แต่มันจะสร้างความกดดันตามมาด้วย มึงจึงต้องรักษาสมดุลให้ดี แต่ข้อห้า มึงต้องรู้จักให้กำลังใจตัวเอง เมื่อเดินทางบนเป้าหมายมาสักพักอาจจะรู้สึกท้อ ลองพักแล้วให้กำลังใจตัวเองดูบ้าง เพื่อที่จะก้าวต่อไป ข้อหก มึงต้องหยุดสงสัยตัวเอง อย่าเอาตัวเองไปเปรียบกับคนอื่น ขอให้เชื่อมั่นในตัวเองแล้วทำต่อไป ข้อเจ็ด มึงต้องรู้จักให้รางวัลกับตัวเองบ้าง ไม่ต้องรอใครมามอบให้ แล้วรอฉลองอีกครั้งเมื่อพบความสำเร็จ นี่คือเจ็ดวิธีที่จะทำให้มึงมีแรงใจไปต่อ ในวันที่ลิงโยนลูกท้อมาให้ถือ <laughs> เข้าใจไหม?